โรคระบาดเนี่ยกระทบต่อรายได้นะครับแต่ที่กระทบกับรายจ่ายคือข้าวของแพงนะตอนนี้หลายอย่างแพงมากทั้งอาหารทะเลก็แพงขึ้นก๊าซ
ค่ะ
LPG บอกว่าเดี๋ยวจะปรับราคาขึ้นด้วย1 กุมภาพันธ์นี้แต่ที่ตอนนี้หลายคนบ่นกันมากเลยก็คือหมูแพงครับรัฐบาลบอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับและที่ผ่านมาก็ไม่ได้ปิดบังเรื่องโรคระบาดในหมูด้วยพร้อมกับเดินหน้าขยายร้านที่จะขายหมูราคาถูกให้กับประชาชนหมูเนี่ยเขาจะขายกันโลละ150เท่านั้นนะครับอย่างที่โคราชมี6จุดครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่ร้านค้าหมูเนื้อแดงที่ตลาดเทิดไทยริมถนนมิตรภาพอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาเขาลดราคากระหน่ำครับที่ต้องบอกแบบนี้เพราะว่าขายหมูโลละ150เท่านั้น
ค่ะ
จากปกติเนี่ย190 บาทบางพื้นที่แพงกว่านั้นด้วยนะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นไปตามนโยบายของนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน
ค่ะ
ขณะที่นายสารุมมงสูงเนินพาณิชย์จังหวัดนครราชสีมาบอกนะครับว่าใครมาก่อนได้ก่อนนะเพราะว่าหมูราคาถูก150
ค่ะ
บาทเนี่ยมีจำนวนจำกัดครับ
จำหน่ายราคาหมูเนื้อแดงราคาพิเศษนะครับโดยลดจากราคาที่จำหน่ายอยู่ปกติประมาณ190 บาทถึง195 บาทตอนนี้ลดเหลือ150 บาทนะครับโดยจำกัดที่ปริมาณรวมกันใน5จุดจำหน่ายในตลาดเทิดไทยเนี่ยประมาณ300 กิโลกรัมต่อวัน
อ๋ออยากทราบจังเลยค่ะ6จุดมีจุดไหนบ้างคะคุณแบงค์
6 จุดนะที่โคราชตามหน้าจอเลยนะครับมีหมูไอทีมีร้านธนพรหมูสดเฮียเขียวแบบนี้นะฮะก็ไปกันได้นะ 6 จุดนะที่โคราชนะครับ
ค่ะ อืม
มาดูท่าทีของรัฐบาลกันบ้างนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า3 ปีที่ผ่านมาไทยควบคุมโรคระบาดในสัตว์ได้ดี
ค่ะ
ไม่เคยปกปิดข้อมูลโรคอหิวาแอฟริกาในหมูหรือว่า ASF หลังจากที่โรคนี้เนี่ยมันระบาดในหลายประเทศโดยเฉพาะรอบๆประเทศไทยนะครับนายกก็สั่งให้กรมปศุสัตว์เร่งตรวจสอบแก้ไขปัญหาและเยียวยาเจ้าของฟาร์มจ่ายค่าชดเชยเป็นการชดใช้ราคาสุกรที่ถูกทำลายตามพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์ปี
ค่ะ
58 พอมันเกิดโรคระบาดเขาก็ต้องฆ่าหมูทิ้งใช่ไหมเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวจะมีการชดเชยให้
อืม ค่ะ ค่ะ ก็เริ่มมีความชัดเจนขึ้นมาบ้างแล้วนะคะในส่วนของการเยียวยาสำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูนะคะ